กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) ซึ่งเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนช่วงเมษายนนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าช่วงหลังสงกรานต์นี้ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเรามาเริ่มรายการกันเลยค่ะ โอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยะเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาจะมาใช้เนี่ยต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมานะคะ10ใบ แทนตัวท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) เลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเรียงไพ่ตามภพต่างๆนะคะ ซึ่งการเรียงไพ่ตามภพต่างๆเนี้ยอาจารย์บียิปซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์ธนกรสินเกษม อดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ โอ้โหไพ่ทุกใบมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียว เรามาเริ่มรับชมกันเลยนะคะท่านผู้ชมใบแรกเนี่ย ได้ Knight of Wands Knight of Wands นี่นะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีทำสิ่งใดก็จะมีในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจลงมือทำและชอบสรรสร้างหรือคิดวิวัฒนาการเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะไม่ชอบนิ่งอยู่กับที่ชอบคอยสร้างสรรค์ค้นคว้าหาความรู้อยู่เป็นประจำค่ะและก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปรอบโลกท่องเที่ยวไปเหนือล่องใต้ใครอยู่ใกล้ท่านเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขไม่รู้สึกเบื่อหน่ายเลยทีเดียวนะคะตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความทันสมัยตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะใครอยู่ใกล้แล้วก็จะรู้สึกไม่เบื่อหน่ายกับท่านค่ะนอกจากตัวท่านเองซึ่งจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายง่ายๆนั่นเองค่ะนะคะอันนี้คือ Knight of Wands โอ้โหไพ่ใบแรกเนี่ยสวยงามมากๆค่ะ ต่อมานะใบที่2เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระนะคะได้ Seven of Coins โอ้โหได้ไพ่เหรียญเนี่ยก็มีชัยไปเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) นะคะได้ไพ่เหรียญหมายความว่าการเงินการทองของท่านเป็นไงคะการเงินการทองดีการเงินการทองไม่ขาดมือหยิบจับการเงินการทองแล้วก็เป็นกอบเป็นกำดีในช่วงนี้นะคะดังนั้นท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) เนี่ยควรต้องมีในเรื่องของการจัดทำงบการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นรายปีปีละครั้งหรือปีละ2ครั้งก็ได้นะคะและในแต่ละเดือนก็ควรทำงบ การเงินรายรับรายจ่ายด้วยก็ยิ่งเป็นการดีด้วยเลยนะคะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยทราบในเรื่องของความมั่งคั่งว่าตัวท่านมีความมั่งคั่งอยู่ในระดับมหาเศรษฐีพันล้านแล้วหรือยังนะคะท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) นะไพ่ใบนี้บอกเลยนะการเงินการทองไม่ขาดมือหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ดังนั้นสำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะคะทำการค้าขายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ให้เร่งลงมือทำในอย่างต่อเนื่องนะคะให้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะช่วงนี้น้ำขึ้นให้เป็นไงคะรีบตักการเงินการทองของท่านเนี่ยสวนกระแสค่ะท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) แหมดีใจจังเลยอะนะดีใจแทนทุกท่านเลยที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) นะคะการเงินปังมากเลยทีเดียวค่ะต่อมานะนี่ การเงินไม่ดีอย่างเดียวนะ ญาติพี่น้องน่ารักอีกได้ไพ่ The Hermit เนี่ยญาติพี่น้องน่ารักเพื่อนฝูงมีความจริงใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาในวงการของท่านเนี่ยให้การต้อนรับสนับสนุนดีประธานของที่บ้านก็ให้การผลักดันให้การสนับสนุนให้การดูแลตัวท่านเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะได้เพื่อนดีเห็นไหมเนี่ยเพื่อนดีก็พาไปในทิศทางที่ดีนะคะและได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาสนับสนุนในตัวท่านในทุกๆด้านทุกๆสิ่งทุกๆด้านของท่านก็ดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นปลอดภัยนะคะโอ้โหดีมากๆเลยไพ่ The Hermit นะคะดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีแล้วของท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) ท่านใดที่มีโครงการดีๆมีไอเดียดีๆนะแล้วก็ต้องการที่ปรึกษา ที่มีคุณภาพดีอีกเนี่ยดังนั้นนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตัวท่านเองมีความสนิทสนมผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงในด้านต่างๆที่ตัวท่านเองมีความสนอกสนใจนะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดศึกษาเรียนรู้เพื่อนำมากลับมาเนี่ยพัฒนาศักยภาพเพิ่มวิทยาฐานะของตัวท่านเองและนำสิ่งที่ได้เหล่านั้นเนี่ยไปแบ่งปันให้กับตัว ทุกๆคนบนโลกใบนี้ทุกๆคนที่อยู่ในวงสังคมรวมทั้งตัวท่านเองนะคะโอ้โหได้เดิมมีไพ่สวยงามมากๆไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะตัวท่านเองไม่มีศัตรูนะต่อมาได้ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของพันธุนะคะท่านผู้ชม ตัวท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) เนี่ยนะคะเรียกว่าที่อยู่อาศัยดีบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุข บ้านหลังนี้อยู่แล้วมันมีความอบอุ่นมีความสุขกายสุขใจนะขโมยกระโจนไม่เข้าบ้านด้วยนะคะนะในไพ่สังเกตได้เลยเนี่ยเห็นไหมมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งก็คือมันมีสุนัขเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีสิ่งที่มาคอยปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเนี่ยให้กับตัวท่านบ้านหลังนี้เนี่ยปรับฮวงจุ้ยให้ดีให้เหมาะสมค่ะและถ้าทางที่ดีนะท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) เนี่ยมันปฏิบัติธรรมมันสวดมนต์มันไหว้พระนะคะนางฟ้าเทวดาเนี่ยเขาคอยมารับฟัง บทสวดมนต์ของท่านอยู่ นะคะนางฟ้าเทวดาเขาคอยให้ศีลให้พรตัวท่านอยู่ ท่านสามารถสวดบทสวดมนต์ชินบัญชรก็ได้อิติปิโสก็ได้นะคะหรืออาจท่านบางท่านอาจจะชอบ บูชาองค์พระแม่กวนอิมก็สามารถสวดบทสวดมนต์พระแม่กวนอิมได้หรืออาจสวดบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านได้นะคะ มีลูกค้าของอาจารย์เบยิปซีคลายใจ เขาสวดพระคาถาเงินล้านเนี่ยใช้ระยะเวลาไม่นานเลยเพียง2 เดือนเองการเงินการทองความสำเร็จความมั่งคั่งเกิดขึ้นกับเขาและนี่ตัวอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็เริ่มสวดพระคาถาเงินล้านเนี่ยทุกวันเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะสิ่งไหนดีก็แนะนำบอกต่อกันมาค่ะนะคะโอ้โหเรียกว่าตัวท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) เนี่ยคอยจัดฮวงจุ้ย บ้านที่อยู่อาศัยของตัวท่านเนี่ยให้ดีให้เหมาะสมแล้วกันมันสวดมนต์มันไหว้พระมันปฏิบัติธรรม สิ่งดีๆต้องเข้ามาอย่างตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะนะบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะนะคะต่อมาได้ไพ่ Four of Swords Four of Swords นะคะไพ่ใบนี้บอกว่า ตัวท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) นะคะหากตัวท่านเนี่ยมีโครงการดีๆมีไอเดียดีๆแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะบางท่านเนี่ยมีความคิดเยอะแยะมากมายไปเรียนรู้กับอาจารย์ท่านนั้นท่านโน้น ก็ อยู่นิ่งๆเฉยๆเหมือนนี้ไพ่แบบนี้นะคะคือไม่ลงมือทำเลยอย่างเงี้ยความรอบรู้ต่างๆเหล่านั้นที่ท่านไปศึกษาเรียนรู้มานะท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) มันเป็นศูนย์ค่ะดังนั้นเนี่ยท่านต้องลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาค่ะนะคะแล้วนำความรอบรู้ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างให้เกิดเป็นรูปธรรม นำความรอบรู้เหล่านั้นมาทำให้เกิดก่อประโยชน์กับตัวท่านเองกับบุคคลใกล้ชิดกับคนที่ท่านรักกับคนในองค์กรประเทศชาติ และทั่วโลกตัวท่านสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านั้นเนี่ยไปได้นะคะนะ ให้หาสมุดบันทึกมาหนึ่งเล่มค่ะ ลิสต์รายการเลยรายการที่1อ่ะท่านต้องการทำธุรกิจออนไลน์รายการที่2ท่านต้องการเป็นนักพยากรณ์รายการที่3ท่านต้องการเปิดร้านกาแฟ รายการที่4ท่านต้องการทำธุรกิจออฟไลน์หรือรายการที่5ท่านต้องการทำเรื่องใดๆก็ตามที่ตัวท่านมีโครงการมีความคิดมีไอเดียให้เขียนลงในสมุดบันทึกค่ะให้ list ขึ้นมาค่ะแล้วให้เลือกรายการที่ตัวท่านเองมีความรักมีความถนัดมีความสนอกสนใจเนี่ยมากเป็นพิเศษ และลงมือทำลงมือสรรสร้างในสิ่งนั้นค่ะในทันทีอย่างมีวินัยอย่างมีความจริงจังจริงใจเอาอกเอาใจใส่ จริงๆแล้วก็ลงมือทำจริงๆนะคะดวงของท่านเองเนี่ยมีผู้ที่มีความรอบรู้นะคะ มีครูรู้มีครูบาอาจารย์คอยให้กำลังอกกำลังใจนะนำตัวท่านเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านั้นค่ะเพื่อไปพัฒนาศักยภาพเพิ่มวิทยาฐานะให้กับตัวของท่าน นะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชม อันนี้อยู่ในตำแหน่งของอริค่ะได้ Six of Cups ไพ่ใบนี้นะท่านที่เกิดวันพุธตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยที่ดี มีการตกลงเจรจาการพูดคุยที่ดีตัวท่านเป็นผู้ที่มีเสน่ห์สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะทำให้ตัวท่านเนี่ยอยู่จุดไหนของบนโลกใบนี้อยู่มุมไหนของโลกใบนี้ก็ตามนะคะตัวท่านมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลทุกวงการค่ะท่านผู้ชม Six of Cups ดีเยี่ยมมากเลยแล้วหากตัวท่านเองมีโอกาสเนี่ยปฏิบัติธรรมตามศาสนาก็ยิ่งเป็นการดีมีโอกาสได้ไป สร้างบุญสร้างกุศลได้ไปทำบุญได้ช่วยเหลือผู้คนได้ไปแบ่งปันทำบุญทำทานยิ่งเป็นการดีสำหรับท่านนะคะโอ้โห Six of Cups เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลค่ะท่านผู้ชมทำให้ในเรื่องของสิ่งที่เป็นความท้าทายเป็นในเรื่องของความ ยุ่งยากนะคะต่างๆเนี่ยทำให้สิ่งนั้นเขาคลี่คลายทำให้มีนางฟ้าเทวดามาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนดวงท่านให้ลื่นไหลลื่นปรื้ดไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะต่อมาค่ะนะไพ่ใบนี้คือ Six of Wands Six of Wands เนี่ยบอกว่าตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยนะคะมีโอกาสได้ พบกับคู่ครองที่ดีท่านใดที่มีโครงการในการแต่งงานก็มีโอกาสแต่งงานมีโอกาสได้คู่ครองของท่านเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจนะคะเป็นผู้ที่มีการศึกษานะ และยังมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วย สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครองมีโอกาสได้แฟนนะสำหรับท่านที่มีคู่ครองแล้วยังไม่แต่งงานมีโอกาสแต่งงานสำหรับท่านที่แต่งงานกันไปแล้วเป็นครอบครัวแล้วครอบครัวของท่านก็มีความเข้าอกเข้าใจมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะและสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสได้คู่นะคะโดยตัวท่านเองต้องลุกขึ้นมาพัฒนาความสวยงามความหล่อความเท่ของท่านด้วยค่ะนะโอ้เรียกว่าดี partner หุ้นส่วนก็มีความเข้าอกเข้าใจบุคคลที่ใกล้ชิดบุคคลที่ตัวท่านรักอยู่ในวงสังคมมีความเข้าอกเข้าใจในตัวท่านด้วยเช่นกัน ต่อมาได้ไพ่ The Star ไพ่ The Star นี่อยู่ในตำแหน่งของมรณะนะคะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางวันต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของ การพักผ่อน การนอนนั่นเองท่านจะต้องเป็นไงพยายามนอนเนี่ยให้มันตรงต่อเวลานอนไวๆนะนอนนี่ครบ6ชั่วโมง8ชั่วโมงบางท่านเนี่ยไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะนะต้องนอนนะคะนะแล้วใบนี้ให้เราระวังในเรื่องของการเป็นวงเป็นหวัดด้วยดังนั้นเนี่ย เวลานอนก็อย่าเปิดพัดลมจ่อตัวเองอย่าเปิดแอร์จนแรงจนเกินไปอาจทำให้ตัวท่านเนี่ยเป็นหวัดได้นะคะเกณฑ์การเดินทางของท่านปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะท่านที่เกิดวันพุธกลางวันต่อมาค่ะได้ไพ่ Ten of Swords Ten of Swords หมายความว่า ใบนี้ ตัวท่านเองเนี่ยนะคะไม่มีโชค นะไพ่ใบนี้บอกเลยไม่มีโชคนะคะ Ten of Swords ไม่มีโชคค่ะ นะแล้วก็ มีในเรื่องของความวิตกกังวลใจความเคร่งเครียดต่างๆนานาเนี่ยมากมายไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พูดไปแล้วว่าท่านที่เกิดวันพุธกลางวันต้องทำไมคะช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวท่านเองเนี่ยมีนางฟ้าเทวดาเขาคอยทำไมคะปกปักรักษาคุ้มครองท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในด้านของที่อยู่อาศัยเนี่ยจัดฮวงจุ้ยให้ดี นะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาปราณีกับท่านนะคะและตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่ชอบพัฒนาเรื่องราวต่างๆในชีวิตของตัวท่านเองเป็นอย่างดี สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถมา adapt มา ทำให้ตัวท่านเนี่ยสามารถบริหารจัดการเรื่องราวที่มันยุ่งเหยิงตามไพ่ใบนี้ได้ทำให้ตัวท่านสามารถหลุดออกมาจาก จุดตรงนั้นได้นะคะความลังเลใจความ มืดมนอันธการตรงนี้ได้นะคะนะดังนั้นเนี่ยหาโอกาส ปฏิบัติธรรมตามศาสนานั่งสมาธิมันฝึกการเจริญสติ ออกกำลังกายว่ายน้ำนะคะทำสิ่งใดก็ได้ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยรู้สึกเบิกบานใจอิ่มเอมใจแล้วก็ไม่ควรจะมีความวู่วามวิตกกังวลใจแบบอย่างเงี้ยจนมากจนเกินไปนะคะ ดังคำสั่งสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านก็ตรัสให้กับเรานะคะได้ทราบว่าการเดินสายกลางนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะโอ้โหใบที่10นี่เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆท่านผู้ชมได้ Ace of Wands โหวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับท่านที่ยังไม่ได้งานนะมีโอกาสได้งานสำหรับท่านที่ไปสอบสัมภาษณ์ C8 เอาไว้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเป็น C8 นะคะสำหรับท่านที่ไปสมัครงานไว้แล้วรอการสัมภาษณ์ก็มีโอกาสผ่านการสัมภาษณ์นั้นๆด้วยนะคะเรื่องหน้าที่การงานดีเลิศมากเลยสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) และเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธจบลงแล้วนะคะ เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวแคนาดาสวิตเซอร์แลนด์ชาวนอร์เวย์สเปนฮ่องกงลาวกัมพูชาเวียดนาม Korea พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ และสำหรับหินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) ได้แก่ Green Aventurine ท่านผู้ชมคะ Green Aventurine เนี่ยจัดอยู่ในจักระของร่างกายของเรานะคะ พลังงานจักระที่อยู่ในร่างกายของเราเราไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่านะคะ หิน Green Aventurine จะอยู่ที่จักระของหัวใจ อยู่คู่กันกับ rose quartz ค่ะ สำหรับหิน Green Aventurine มีคุณสมบัติช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่ได้ครอบครองและสวมใส่ มีในเรื่องของพลังงานชีวิต มีในเรื่องของความกระชุ่มกระชวย มีในเรื่องของความกระปรี้กระเปร่าค่ะทำให้ผู้นั้นเนี่ยมีการติดต่อเจรจาการพูดคุยที่ประสบความสำเร็จโดยง่ายนะคะ และก็เป็นที่พูดออกไปแล้ว เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ฟังค่ะ ได้ใจผู้ฟังค่ะนะคะ อันนี้คือ Green Aventurine ระหว่างที่เบยิปซีคลายใจได้จับได้สัมผัสเนี่ยโควิดเย็นมากเลยทีเดียวนะคะ และท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะสามารถหาหิน Green Aventurine มาสวมใส่ได้ ยิ่งเป็นการดีทำให้ตัวท่านเองสามารถ ทำธุรกิจกิจการงานนะ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เขาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการติดต่อเจรจาการค้าขายเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ คือฟลูออไรด์ฟลูออไรด์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ เขาสกัดสารฟลูออไรด์มาทำยาสีฟันค่ะ ท่านผู้ชม ยาสีฟันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ละค่ะ เขาสกัดมาจากสารฟลูออไรด์นี่ละค่ะ หูเย็นมากๆเลยทีเดียวนะคะเนี่ย แล้วถ้าเกิดเรานะนำเขาไปแช่น้ำเพื่อดื่มเนี่ยเขาก็จะทำให้ตัวเรารู้สึกมีความสดชื่น มีความกระปรี้กระเปร่าด้วยนะคะ ท่านผู้ชม มีคุณสมบัติทำให้ตัวเรามีในเรื่องของความแข็งแรงของข้อและกระดูกได้ด้วยเช่นกันค่ะ ฟลูออไรด์สวยงามมากๆเขามีหลายสีเลยทีเดียวนะคะ บางแห่งก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีม่วง เป็นสีรุ้งก็เคยมีเบก็เคยเห็นนะคะ ฟลูออไรด์สวยงามมากๆทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ หินสีมงคลอีกชนิดหนึ่งของท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) นะคะ ได้แก่มาลาไคต์ค่ะ มาลาไคต์เนี่ยก็มีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะ ในสมัยของพระนางคลีโอพัตรานะคะ ในสมัยอียิปต์โบราณ พระนางคลีโอพัตราได้สั่งให้นางสนมของพระนางเนี่ยบดมาลาไคต์จนละเอียดเป็นผงเลยนะคะ แล้วนำไปทาเปลือกตาแทนอายแชโดว์ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมพระนางจึงมีความสวยความงามมีชื่อเรื่องรือระบือไกลไปทั่วปฐพีอียิปต์เลยทีเดียวนะคะเพราะเธอเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีในเรื่องของเทคโนโลยีมีในเรื่องของการพัฒนาความรอบรู้ โดยนำหินมาลาไคต์มาบดแล้วนำไปผสมกับสมุนไพรที่มีประโยชน์ในสมัยนั้นนะคะมาทาเปลือกตาแทนอายแชโดว์ค่ะโอ้โหสวยงามมากมาลาไคต์มีคุณสมบัตินะคะท่านผู้ชมช่วยให้ผู้ที่ได้สวมใส่มีการพูดคุยที่ดีมีการติดต่อเจรจาที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายทางตะวันตกนะคะมีความเชื่อว่าถ้าหากเราสวมใส่มาลาไคต์แล้วเราไปขึ้นศาลเนี่ยมีโอกาสชนะคดีความด้วยค่ะ แต่วงเล็บนะคะเราก็ต้องมีความถูกต้องด้วยนะคะนะอันนี้คือมาลาไคต์โอ้โหสวยงามมากๆเลยทีเดียว และนี่คือหินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธ (กลางวัน) ค่ะ